สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ ผมได้มาเว้าเรื่อง ปัญหาของ ไม้ในเตาคายแก๊สนะครับ มันมีปัจจัยหลายสาเหตุนะครับ ที่ประสบมา เผามื้อนี้ก็ได้ปัญหาอีก เผาอีกมื้อนี้ก็ได้ปัญหาอีกนะครับ มันมีเรื่อง ไปเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับเตาชนิดนี้ แต่ว่าก็หาวิธีแก้ไขเรื่อยๆไปนะครับ เป็นเทคนิคต่างๆที่ว่าประสบมานะครับลองผิดลองถูกมา มางวดนี้ก็ได้อีกแล้ว นะครับ ผมลองเบิ่งว่าเออ ไม้คายแก๊สเนี่ยมันมันคายโตยากนะครับ เพราะว่าบางที่ก็ เผาไปโดนๆผมใส่ไม้นะเผาไปโดนๆมันก็บ่คายจักเทื่อผมก็มาลองหลายวิธีบางทีก็สุมไฟก็ได้ก็ได้ถูกต้องนะครับได้ผล แต่บางที่ก็บ่ได้ผลนะครับ มันมันสรุปยาก ที่นี่ผมก็มีอีกวิธีหนึ่งคือกันครับนี่ อีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยวผมสิ พาไปเบิ่งนะครับ ครับ เนี่ยเพื่อนๆเบิ่ง เบิ่งเตาฝั่งซ้ายมือของผมนะครับมันมันสิคายแก๊สแล้วนะครับ เผาพร้อมกันนะครับ แต่ว่าทางขวามือเนี่ย บ่บ่ยอมคายเลยครับนี่ นะครับ ผมเฮ็ด จังไดก็บ่ยอมคายครับเนี่ยผมก็เลยมามาทดลองใส่วิธีนี่ครับนี่คือ คือลองเปลี่ยนเตาเบิ่งนะครับ เปลี่ยนเตาเบิ่งเพราะว่าผมคิดว่า สาเหตุมันก็คืออากาศออกซิเจนนะครับมันบ่โล่งนะครับ ผมมันมันอั้นนะครับเพราะว่า ขี้เถ้าอหย่างมันอั้นในเตาน้อยๆครับเตาที่ว่าเราจุดใต้เตาเนี่ยมัน อากาศมันบ่โล่งว่างั้นเถอะครับนะ นะครับ ผมก็เลยมาลองเปลี่ยนเบิ่ง รู้สึกว่าแก๊สออกเลยครับเพราะว่า มันมันโล่งแล้วไฟมันลุกโหมขนาดแล้วล่ะที่นี่ อากาศน่ะมันเข้าไปได้สะดวกนะครับ รู้สึกว่าแก๊สพุ่งออกมาเลยครับ ได้ผลนะครับวิธีนี้ ผมก็เลยคิดว่าเออ อันนี้ก็ได้ผลคือกันครับ ถ้าเพื่อนๆลองเอาไปเฮ็ดใส่กันเบิ่งนะครับเนี่ยคือเฮารู้สึกว่าเฮาเล็งไฟจั่งใดก็บ่บ่ยอมคายแก๊สนะครับแต่ว่าเฮาลองมาปรับเปลี่ยนว่าเออเฮาลองเอาอีกเตาหนึ่งมา มาใส่นะครับให้มันไฟมันโล่งๆไว้ลุกแห้งๆนะครับ ได้ผลนะครับแก๊ส แก๊สมันสิพุ่งเลยนะครับ ที่ที่แล้วมาผมก็ ลองผิดลองถูกมาหลายอย่างนะครับเนี่ย ตามที่ผมได้บอกนั่นแหละบางที่ก็โหมไฟเขาหนักๆไหม้ก็คายแก๊สตามปกตินะครับอันนั้นก็ได้ผล แต่ที่นี่ บางที่โหมไปโดนๆก็บ่ได้ผลคือกันครับ นะครับ มันก็มีปัจจัยอย่างที่ผมบอกนะครับไม้ในเตาบางทีมันแน่นมันหลายนะครับ หลายอย่างแต่ว่าที่นี่ ผมสอดแทรกเพิ่มมาอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ก็คือ เฮาเปลี่ยนเตา ไต่เตา สำหรับเผาเนี่ยใหม่ครับ จุดไต่เตาเนี่ยใหม่ ให้มันโล่งนะครับ เปลี่ยนเลย เพราะว่าของผมมันมีสำรองนะครับ แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆสิไปเฮ็ดสำรองก็ได้นะครับเฮ็ดไว้อีกเตาหนึ่งนะครับ เอาไว้ถ้าเปลี่ยนกัน ไฟมันลุกดีครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งแป๊บเดียว แก๊สพุ่งออกมาเลยครับ บูบูดังบุ้มบุ้มเลยครับนี่ เพราะว่ามันอันมาโดนนะครับ ที่แรกผมเผาไปเรื่อยๆเผาไปเรื่อยๆบ่ทันได้เปลี่ยนเตานะครับ มันก็อยู่จั่งซั้นล่ะครับ นะผมลองมาเปลี่ยนเบิ่งนะครับนี่ แก๊สพุ่งเลยครับสำเร็จเลย วิธีนี้ได้ผลครับนะ ลองลองเอาไปเฮ็ดกันเบิ่งนะครับ นี่อันนี้เอาเทคนิคแบบนี้มาบอกอีกวิธีหนึ่งครับนะ นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับนี่ ผมลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะครับ วิธีนี้ก็ได้ผลนะครับเห็นบ่ นะครับ ผมโหมไฟใส่แล้วก็เตาไหม้เห็นบ่เตาไหม้มันอากาศมันสิโล่งนะครับ ในถังน้อยๆเฮานะถังจุดใต้เตานี่มันโล่งแล้วเฮ็ดให้แก๊ส เฮ็ดให้อุณหภูมิในเตาใหญ่มัน มันเพิ่มขึ้น อย่างรวดเร็วแล้วก็เฮ็ดให้แก๊สพุ่งออกมานะครับ ได้ผลครับ ผมลองแล้วครับ นะครับ ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งนะครับเนี่ย เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เนี่ยแก๊สขึ้นมาทันทีเป่าขึ้นมาออกมาผงๆเลยครับ ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้วิธีใหม่ก็คือเราลองเปลี่ยนเตาใต้ถังเบิ่งครับ มันอาจสิซอยได้นะครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่งคือกันครับ นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปทดลอง เฮ็ดกันใช้นะครับ ลองลองเฮ็ดเตาสำรองไว้แบบผมนะครับจักเตาหนึ่งนะครับ ได้ผลนะครับ ผมลองแล้วผมเผานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ซอยกดเป็นกำลังใจแหน่นะครับ ซอยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ รับชมเทคนิคต่างๆใหม่ๆนะครับ ที่ค้นคว้าอยู่ตลอดเวลาบ่บ่มีจบนะครับ แล้วก็มาแก้ปัญหากันนะครับเรื่อยๆนะเห็นบ่ครับแก๊สพุ่งออกมาแล้วนะครับ ก็จังที่บอกนั่นแหละครับ ซอยกันนะครับ แก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะครับ อย่าพึ่งท้อแท้กันครับ นะครับ คนมีเตาก็ได้นะครับ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆแล้วก็มีแนวมาสอนเรื่อยๆมีเทคนิคต่างๆมาสอนเรื่อยๆครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆปัญหาก็ นั่นแหละครับซอยแก้ไปนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ มีประโยชน์แบบนี้แหละครับ ลองไปเฮ็ดกันนะครับ แก้ไขไปเรื่อยๆนะครับก็สิ ได้ไปสู่ไปนำกันนะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ เฮ็ดให้มัน สร้างรายได้ให้ได้ครับพอเรามีเตาแล้วก็นะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนนะครับ